นี่ก็คือ PayPal นะ ที่หมายถึงว่า โอเค เนี่ย เราต้องมียืนยันตัวตนแล้ว คือเราต้องเอาเลขบัญชีเข้าไปในนั้นนะ ประมาณว่าเนี่ยบัญชีที่ลิงก์กับเนี่ยก็คือเป็นพวกบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ มันจะให้ใส่ลงไปอ่ะ เนี่ยมันจะมีข้อมูลเพิ่มบัญชี แก้ไขบัญชี บัตรเดบิต มันจะให้ใส่เลขหลังบัตรใส่อะไรประมาณเนี้ย ในการชำระในการอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะลองทำอีกวิดีโอหนึ่งให้ดู